นี่ครับผู้ชม นี่ก็ไฟ
รับได้
นี่
ว้าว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 
ท่านผู้ชม ก็คือ มันสามารถทำอะไรได้ สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับนายวิยา Lifestyle นะครับ มาพร้อมกับป้าเอียดนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรเพียด ก็คือ เราจะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับ เป็นแก๊สซาลาเปานะครับ ซึ่ง ใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ ก็ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นแก๊สซาลาเปา ชื่ออะไรนะพี่เอียด
แก๊สซาลาเปา firemaple
ชื่อของเขา firemaple
ใช่ firemaple
ฟ้ามาแรงมากนะท่านผู้ชม firemaple แล้วหัวแก๊สล่ะ
อ้วกแกก็อ้วกแก๊ส firemaple เหมือนกันพอยี่ห้อเดียวกัน
ไฟเมเปิลก็คือรุ่นเดียวนะท่านผู้ชม และส่วนตรงนี้ก็คือท่านผู้ชมดูนะครับ
เดียวกัน
อันนี้ก็คือสามารถที่จะ นี่ เก็บได้นะครับ แล้วก็เวลาจะใช้งานก็ดันลงมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือหัวแก๊สเนี่ยก็จะมีก็สามารถที่จะคือตอนประกอบเนี่ยมันจะเป็นเกลียวนะครับท่านผู้ชม ผมก็ขี้เกียจต่อแล้ว นี่เป็นอย่างนี้แล้วก็หมุนเข้ามานะให้มันแข็งพอตึงมือครับท่านผู้ชม นี่ประมาณนี้ แล้วก็ จากนั้นก็ใช้เนี่ยก็คือมันจะเป็น อุปกรณ์สำหรับ ดึงมันออกมาแล้วก็เปิดแก๊สนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหม นี่ก็ปิดไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิด ได้ยินเสียงนะ แล้วทีนี้ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม ไอ้เพจ
แมกนิโตตัวจุดแก๊สไอ้นั่น
เป็นแมกนีโตนะครับสำหรับจุดแก๊สนะครับลองเปิดดูนะครับ นี่ครับผู้ชม นี่ก็ไฟ
รับได้
นี
ว้าว่ว้าวว้าวว้าว
นะครับผู้ชม ก็คือ มันสามารถทำอะไรได้บ้างก็คือถ้าท่านผู้ชม เดี๋ยวปิดแก๊สก่อน ถ้าท่านผู้ชม ไปที่ก็คือ ไอ้แก๊สเนี่ยแก๊สซาลาเปาเนี่ยเหมาะสำหรับการที่ เราเดินป่านะก็คืออุปกรณ์เล็กๆอย่างเงี้ยก็คือมันจะเป็นชุดหม้อ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม ไปได้สะดวกก็คือแค่เนี้ย แล้วก็ กระทะหนึ่งใบก็คือกระทะ เป็นชุด ของเขาอยู่แล้วนะครับ เป็นเซตอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ท่านแค่พาอุปกรณ์3อย่างเนี้ย ท่านก็สามารถที่จะ ประกอบอาหารได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ว่า ถ้าเกิดว่ามาใช้ในการในเต็นท์ในแคมปิ้งอย่างเงี้ย มันประโยชน์มันมากพอไหม มันก็ได้นะครับ แต่ก็เกิดว่าประมาณว่า ถ้าท่าน ไปกัน ประมาณ2คน 2-4 คนนะครับอันนี้หุงข้าวได้นะครับหม้อเนี้ย ก็คือประมาณว่าใช้งานได้ ในเต็นท์ก็ใช้งานได้แต่เกิดว่าท่านไปแคมปิ้งคนเยอะๆเนี่ยคือไปกันทีมงานเยอะก็คงต้องใช้แค่ตัวใหญ่นะครับผม ทีนี้ ที่ในหัวเอามาใช้งานเนี่ยก็คือใช้งานไว้ต้มกาแฟนะครับ เช้าขึ้นมาก็ ปิ้งขนมปังแล้วก็ ต้มน้ำดื่มกาแฟอันนี้ก็คือประโยชน์ไม่ได้มากมายนะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านใดที่ไป กัน2คนอย่างเงี้ยอันนี้ก็ชุดเดียวนะน่าจะพอนะครับพอ แต่ถ้าเกิดว่าใช้กระทะใบใหญ่ๆนี่ก็คงไม่สะดวกนะครับ ก็กระทะก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้ ทำอาหารได้ไม่เยอะ ก็ได้อยู่นะครับนี่ประมาณนี้ ก็ ที่นายหัวเลือกแบบนี้ด้วยก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าชุดเล็กอย่างเนี้ย เราไปกันแค่นายหัวกับป้าเอียดก็สะดวกนะครับเพราะว่าพื้นที่ในการที่ เราจะใส่มาในรถเนี่ยก็คือนิดเดียว ก็สามารถที่จะ ใส่มาได้เลยนะครับท่านผู้ชม ก็อย่างเงี้ย ต่อหัวแก๊สออก อันนี้ก็ปิดฝาได้นะครับนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ประมาณนี้แล้วก็ ถอดหัวแก๊สออกแล้วก็ปิดอันนี้ได้เลยนะครับแต่ต้องถอดนะครับ นี่ก็คือมันพื้นที่ที่จะจัดเก็บเนี่ยนิดเดียว นี่ถ้าเก็บอย่างนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมถอดได้ดูนะ นี่นะครับผู้ชมนี่ครับผู้ชมก็ ท่านก็เก็บได้ก็จะมีฝา สำหรับล็อกอย่างนี้นะครับแล้วก็เก็บใส่อย่างนี้ แล้วก็ปิดได้โอ้ไม่ แต่ก็ได้อยู่นะครับก็คือมันจะกินพื้นที่ ไม่มากนะครับผู้ชมแล้วก็หัวแก๊สเนี่ยลักษณะก็คือ เขาจะเก็บ ท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับนี่ดันขึ้นมา มันเป็นพับก็เรียกอะไร pop up หรือเปล่าพับเก็บได้ ลักษณะอย่างนี้นะท่านผู้ชมนี่ โอ้ฝนมาอย่างแรงเลยท่านผู้ชม นี่เก็บอย่างนี้นะครับ เวลาเอาไปใช้งานก็ตั้นดันอันนี้ขึ้นมา นี่ นะครับผม นี่ เรียกว่าไม่ได้ยุ่งยากนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ เวลาตอนที่ประกอบ ท่านก็เปิดฝานี้ออกมา นี่ดึงอันนี้มา นี่ นะครับท่านผู้ชมก็หมุนเข้าไป ลักษณะอย่างนี้ มันจะมีเสียงดังเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม ท่านไม่ต้องไปกังวลนะครับเพราะว่า ตอนที่เราหมุนเกลียวเข้าไปจนมันจะมีวาล์วอยู่นะครับวาล์วเพื่อในแก๊สดันขึ้นมาข้างบนนี้นะครับแล้วก็เวลาใช้งานพับ ท่านก็เปิดตรงนี้ เสียงดัง น่าเห็นไหม ทีนี้ พอใช้งานเสร็จเนี่ยท่านก็เก็บ อย่างนี้เลยนี่ แล้วก็เก็บอันนี้ก็มา อันนี้ก็มานะครับผม นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับก็ แก๊สซาลาเปานี่ยี่ห้อของเขา
firemaple
firemaple แล้วก็ หัวแก๊สก็ firemaple ทีนี้ก็จะเป็นชุดของเขาอย่างนี้ แล้วก็ แก๊สตัวแก๊สเนี่ยตัวถังของเขาเนี่ยก็คือสวยนะครับท่านผู้ชมก็ดูดีมาก เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจนะครับก็ เดี๋ยวลองเข้าไปในลิงก์นะครับเดี๋ยว นายหัวจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายนะครับท่านผู้ชม สนใจก็ลองดูนะครับ นี่เวลาเก็บ ท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จะมีถุงของเขาก็นี่ นะครับท่านผู้ชมก็ใส่ไปอย่างนี้เลย นี่ เสร็จเรียบร้อย มา แล้วนี่ก็กล่องนะครับกล่องพัสดุของเขา เขาจะมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเก็บ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับท่านผู้ชมก็ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเห็นว่ามีประโยชน์ก็ เวลาเก็บก็อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ไหนไม่ยอมลง นี่นะครับแล้วก็อันนี้ก็ใส่ลงไปในนี้ ถ้าเกิดมันหม้อสูงกว่านี้นะก็จะลงตัวเลย แต่นี้มันหม้อมันสั้นไปนิดนึงโอเคไม่เป็นไร เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม หยุด สำหรับการรีวิวอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับท่านผู้ชมก็ เป็นแก๊สนะครับก็นี่ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่คอยสนับสนุนด้วยดีตลอดมา แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นายวิทยาป้าเอียดด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับวันนี้ก็บรรยากาศดีมากฝนตกหนักเลยนะครับตอนนี้กำลัง ขณะที่ทำคลิปอยู่เนี่ยคือฝนตกหนักมากเลยท่านผู้ชมก็อยู่ใต้ tarp ใต้เต็นท์นี่แหละใต้ tarp นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ